สวัสดีครับ สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับพบกับอุ้ม Football Life ครับทัศนะบ้านบ้านด้านกีฬาฟุตบอลครับ คลิปนี้โอ้หัวกระเซาะกระเซิง มาเจอกันช่วงพากย์เสียงครับกับโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ สามสิบสาม นะครับระหว่างลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตันนะครับอ่ะสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลนะครับไล่ให้อีกรอบหนึ่งนะครับอลิสันเบเกอร์มาติปฟานได เทรนต์อาร์โนโรเบอร์สันนะครับกองกลางฟาบินโยเตียโกเนนาบีเกต้านะครับ ข้างหน้าเป็นซาร่ามาเน่โชต้านะครับเกมเริ่มนะครับลิเวอร์พูลบุกจาก ขวาไปซ้ายนะครับส่วนเอเวอร์ตันบุกจากซ้ายไปขวาครับ โอ้สามประสานแดนหน้าของลิเวอร์พูลวันนี้ต้องบอกว่าไม่มีใครยิงเข้ากรอบเลยครับไม่ว่าจะเป็นมาเน่พลิกยิงข้ามคานนะครับโชต้ายิงลูกเปิดของแอนดรูโรเบอร์สันทางด้านซ้ายก็ยิงข้ามยิงเฉียวเสานะครับส่วนซาร่าก็ได้ลองปั่นครั้งหนึ่งจากลูกที่เกต้าตั้งให้ก็หลุดออกไปอีกครับไปที่แอนฟิลด์ครับครึ่งหลังนี่พูลเขียนเริ่มเล่นก่อน พี่หมาดบอกว่าแชมป์ มีหนึ่งเดียวถูกต้องครับ ลิเวอร์พูลบุกจากซ้ายไปขวาครับครึ่งหลังส่วนเอเวอร์ตันบุกจากขวาไปซ้ายครับศูนย์ศูนย์ครับ สกอร์ยังมีการเปลี่ยนแปลงครับ ฟานไดครับ เตียโก้ ซาดิโอมาเน่ว่าไงครับมาเน่มาเน่เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงขวางมาที่ซาร่าทางขวาซาร่าซาร่าตัดเข้าในไปซาร่าตัดเข้าในจิ้มต่อเทรนต์อาโนเทรนต์หยอดไปทางซ้ายโรเบอร์สันแหมตบมาลูกแรกมันโด่งแล้วใช่ไหมซูแมนมงออกมาเดี๋ยวมาติดมาแล้วแทงไปลูกนี้จะให้กับมาเน่ไม่ได้ครับเตียโก้ขึ้นมงบอลไปถึงแอนดรูโรเบอร์สันทางซ้ายโรเบอร์สันตั้งป้อมมองมองแล้วไหลมาหน้ากรอบแขต้นฟาบินโยไม่ยิงครับเทนจิ้มแล้วมาเน่มงเช็ดกันอีกทีฟาบินโยตะกิดเกต้าเข้าไปช่วยแล้วทริชันซอนจ่ายมาบอลอยู่ที่อีโวบี้อีโวบี้มาแล้วแอนโทนีกอร์ดอน speed ขึ้นไปอีโวบี้จี้ขึ้นมาจ่ายมาแอนโทนีกอร์ดอนเจอกับมาติบมีชนล่วงไปแล้วครับผู้ตัดสินว่ายังไงครับบอกว่าไม่มีอะไรลุกขึ้นมาเล่นกันต่อครับแล้วเป็นลูกตั้งเตะจากปากประตูของลิเวอร์พูลครับโอ้โห กอร์ดอนนี่พยายามที่จะเอาจุดโทษให้กับเอเวอร์ตันให้ได้ครับนี่ครับอีโวบี้แทงมาแล้ววัด เจมาติฟก็ไม่พรวดครับขายาวก้าวใหญ่วิ่งช้าแต่ว่าสาวเอาสาวเอาแล้วพูลเติมมาทางขวาครับซาร่าเปิดด้วยขวาลูกนี้เจอเชมัสโคแมนเคลียร์ออกหลังไปก่อนครับโอ้โหลิเวอร์พูลได้สวนกลับมานี่เตะมุมครับ เดี๋ยวทำทรงผมต้องตั้งก่อนจะได้ยิงประตู ทำเป็นทรงนกหัวขวานเลย จะเหลือหนึ่งหรือสามสี่ครับวันนี้หงเหลือหนึ่งแต้มเหมือนเดิมครับพี่พี่เมย์ครับผมเชื่อครับเชื่อเต็มอกครับ เชื่อเต็มอกผมเลยแหละใครไม่เชื่อผมเชื่อครับว่าลิเวอร์พูลจะชนะวันนี้จุกรู มาแล้วครับสองคนครับโอริกี้กับดีอาร์สครับเป็นยังไงครับ เจ เค จัดเต็มครับนาทีที่หกสิบครับ เป็นยังไงครับมหาเทพมาแล้วครับพี่นิพาพรบอกต้องสวดพาหุงไหมไม่ต้องครับพี่นิพาพรครับ เดี๋ยวดูว่าแทนใครครับนาบีเกต้าหนึ่งครับเอ๊เล่นยังไงอะสี่สองสามหนึ่งหรือเปล่าครับเอามาเน่ออกครับ โอ้โห เจ เค เลือกมาเน่แบบนี้ก็เอาโชต้าเข้าในครับลิเวอร์พูลเปลี่ยนสองนะครับเอามาเน่กับเกต้าออกครับแล้วก็เอาโอริกี้กับดีอาร์สลงมาครับเดี๋ยวดูว่าจะยืนตำแหน่งยังไงครับ เฉียมาติบมา
เยอะเลย
ซาร่า ซาร่าเอายกไปแล้วครับ โอริกี้ซาร่าเบิ้ลโชต้ามงเอาโรเบิร์ตสันยิงแล้วกูบอกแล้ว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 
อย่าดมมากเดี๋ยวก็หายใจไม่ออก
เป็นยังไง เป็นยังไง เชื่อหรือยังคาถาในบริกรรมอยู่ในใจไม่ต้องพูดออกมาอืมห้ามมากูคุยอีก
เดี๋ยวเป็นลมลมก่อน
ไม่มีมียาดมอยู่ เป็นไงครับแอนดรูโรเบิร์ตสันครับ ดูภาพช้าครับ มาติบ ซาร่า โอริกี้แล้วซาร่าแล้วซาร่าเป็นคน assist ครับอืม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 เอาไปห้าลูกเลย
หายจมูกด้วย
โอ้สะใจ โอ้ เห็นไหมนกหัวขวาน เชื่อหรือยังเชื่อหรือยังนกหัวขวานจะยิงประตูเชื่อยัง เออลูกหัวด้วยลูกหัวด้วยเมื่อกี้โรเบร์ตันลูกหัวด้วยเทพกี้มาอีกแล้วนะครับสาธุเทพกี้นะครับ เออเตะมุมอีกครั้งของลิเวอร์พูลครับทางซ้ายครับ เปิดโค้งมา เฮนเดอร์สัน เฮนเดอร์สันหยอดเข้าในแล้วจักรยานอากาศลูกนี้ โอริกี้ครับโอ้โหสองศูนย์ แปดสิบห้านาทีครับสองศูนย์พูลสวัสดิ์ภัยพิบัติลาภมีจุบุจุบุ มหาเทพโอริกี้ครับ เห็นรอยยิ้มของ เจ เค ในช่วงห้านาทีสุดท้ายครับโอ้โหก่อนหน้านั้นนี่แยกเขี้ยวเดี๋ยวดูภาพช้าครับเตะมุมทางด้านซ้ายครับโรเบอร์สัน บอลตกพื้นก็ไม่มีใครโดนบอลครับแล้วเฮนเดอร์สันเนี่ยหยอดกลับไปที่เสาสอง แล้วเป็นดีอาร์ตครับจักรยานอากาศครับโอ้โหแล้วผู้เล่นของเอเวอร์ตันไม่มีใครขยับเลยครับโอริกี้วิ่งเข้าหาบอลคนเดียวครับ กลายเป็นลูก assist ของหลุยส์ดีอาร์ตครับ หล่อไหมครับผมหล่อไหมครับ <laughs> ครับแอนดรูโรเบอร์สันยังยังอยู่ครับโอ้โหผัวพันอิรันพันตู จบเกมครับ สามแต้ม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  อืมอ่ะไปสรุปหลังเกมนะครับลิเวอร์พูลครับชนะเอเวอร์ตันครับสองประตูต่อศูนย์ครับโอ้ยบอกผิดบอกถือครับพี่น้องดีใจครับ ก็เป็นทางด้านของ แอนดรูโรเบอร์สันครับมายิงเปิดสกอร์แรกนะครับนาทีที่หกสิบสองครับแล้วก็ดิวอกโอริกี้นาทีที่แปดสิบสามครับ เป็นประตูสองลูกให้ลิเวอร์พูลชนะแล้วเก็บสามแต้มนะครับตามหลังซิตี้เหลือหนึ่งคะแนนเหมือนเดิมครับจังหวะสถิติอื่นๆนะครับลิเวอร์พูลยิงไปสิบแปดนะครับแต่ว่ามันตรงกรอบมันน้อยนิดนึงนะครับแต่ก็ต้องถือว่าทำได้ดีแล้วนะครับเพราะว่าเกมรับของเอเวอร์ตันก็ดีมากนะเข้ากรอบไปแค่สี่ครั้งนะครับได้มาสองลูกในครึ่งหลัง ส่วนเอเวอร์ตันยิงเก้าเข้ากรอบไปหนเดียวครับ เปอร์เซ็นต์ครองบอลลิเวอร์พูลแปดสิบสามเอเวอร์ตันสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็จังหวะฟาวล์ในฟาวล์เท่ากันเลยครับลิเวอร์พูลฟาวล์แปดเอเวอร์ตันฟาวล์แปดครับลิเวอร์พูลโดนไปสองเหลืองเอเวอร์ตันโดนไปห้าเหลืองครับ เตะมุมเนี่ยลิเวอร์พูลได้ไปสิบสามครั้งเอเวอร์ตันได้ไปหนึ่งนะครับเพิ่มอีกสามคะแนนครับเป็นแข่งสามสิบสามเท่ากับแมนซิตี้นะครับชนะยี่สิบสี่เสมอเจ็ดแพ้สอง เจ็ดสิบเก้าแต้มนะครับตามหลังซิตี้เหลือแต้มเดียวนะครับ ประตูได้ลิเวอร์พูลยิงได้แปดสิบห้าเสียยี่สิบสองนะครับ แล้วก็ประตูได้เสียบวกหกสิบสามนะครับตอนนี้ก็นำหน้าแมนซิตี้อยู่สี่ลูก ก็ยังได้ลุ้นครับทั้งจำนวนแต้มจำนวนประตูได้แล้วก็ประตูได้เสียนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยที่สำคัญครับอย่าลืมครับมีปัญหาหมองคล้ำเรื่องของผิวหน้าผิวสีผิวกายนะครับสิวฝ้ากระจุดด่างดำผลิตภัณฑ์สบู่กายาก้อนเล็กจิ๋วแต่แจ๋วสบู่ส้มจิ๋วนะครับก้อนละยี่สิบเก้าบาทนั้นนะครับฝากไปด้วยนะฝากถึงแม่บ้านฝากถึงลูกครับใครชอบเรื่องนี้ติดต่อมาเลยนะครับคุณภรรยาศูนย์เก้าสองเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งหนึ่งแปดฝากแนะนำนะครับมีคำแนะนำดีๆให้โทรมาสอบถามได้เลยครับพระคนสวยๆทุกการติดตามทุกการอุดหนุนทุกการสนับสนุนเด้อขอให้พรทุกสิ่งทุกอย่างกลับไปถึงท่านเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านแฟนบอลทุกคนร่ำร่ำรวยรวยปลอดโรคปลอดภัยพบกันใหม่โอกาสหน้าเราจะเดินทางไปสู่สี่แชมป์ด้วยกันเพียง
ใครไปกดผื่นคันใช้ดีมากเลยนะ
<laughs>